<coughs> เธอมายัง
แต่แป๊บนึง
เออหน้าหน้า ของเขาก็ ถ้าเป็นเวลาแบบจะอัดคลิปหรือว่าอะไรเงี้ยมันรู้สึกเขินๆไว้เงี้ย
ใช่ เหมือนตั้งใจเกินไป
เนาะ ไม่เวลามันจะพูดจาอะไรเงี้ย รู้สึกเขินๆแต่มาฉากที่สองนะจากเมื่อตะกี้นี้ที่เราหนีออกมาจากทางรถไฟ เราก็ได้เข้ามาอยู่ใต้อุโมงค์ ที่นี่มันตัน มีกำแพงขวางกั้นไม่อยู่ เราก็เลยต้อง ใช้ทางใต้ดินเพื่อที่จะหนีออกไปจากที่นี่ เนี่ยแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นตัวอ้วนแล้วไงเริ่มใหม่ทำไมไม่เริ่มใหม่แล้ว
เริ่มใหม่หมดไหม อ้าว
เขาเปลี่ยนไปในอ้วนแล้วอ่ะ
ไหนว่าจะเริ่มใหม่หมดไง
ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจเล่นอยากไปเล่นเกมมือแล้วอ่ะ
ได้เปลี่ยนไหมล่ะ
เปลี่ยนอะไรไม่เอาเล่นไปก่อน
อ้าว
เธอมาสักที ทำอะไรอยู่เนี่ย
อะไร กินอยู่
เฮ้ยเอ้า นึกว่าจะ take down ซอมบี้ได้
ต้องมันล้มอ่ะถึงมันจะถีบเลย ว่ามี อืม
อ๋อ
Look for the switch.
อ้าวเฮียกดอะไรเนี่ย
โอ้ยนี่เธอ
เธอโดนอีกแล้วเหรอ
ลูกเกอร์เหรอ
โอ้ยเขาโดน
เดี๋ยวคำโห
ช่วยด้วยค่ะ เฮ้ยกูเป็นตัวผู้ชายสัตว์ ช่วยด้วย มือซ่ามาด้วย โอ้ย อย่างนี้มันต้อง อย่างนี้มันต้อง มันชาร์จจะวิ่งเออ ลวงไส้เวน
นี่ ไปเอาของในห้องนั้นไหมเขาได้ที่ระเบิดระเบิดประตูมาโอ้ย อีกแล้ว <laughs> เธอ
ใครกับไอ้เหี้ยนั่น
เธอ
เธออยู่ไหนวะ
เธอ ลูกเกอร์อีกอะโอ้โหอีเวน ฮานี่
มันชอบมาโดยไม่ให้ซุ่มให้เสียง เธอหลังผีเต็มเลยผีเต็มเลย
เฮ้ยอือหือเดี๋ยววางระเบิดอยู่
เข้าไปเข้าไปเก็บของ
เฮ้ยมีตัวกรีดตัวกรีดตัวกรีดอยู่นู่นเธอเห็นปะ
ไม่เห็นเลย เฮ้ยเขาอยากได้อันเนี้ยลูกซอง ไม่ใช่ลูกซองนี่หว่ามันเป็น grenade
ฮิวอยู่ ฮิวอยู่
เอาลูกซองว้ายอย่าเข้ไม่ใช่แล้ว หรือเมื่อกี้กูยิงตัวระเบิดวะ
<chuckles>
เราต้องเข้าไปข้างในเนี้ยเราต้องไปเปิด
ลูกซองอยู่กับเขาเขาถือลูกซอง
generator
เธอตัวกรีดอยู่นั่นน่ะราคาตัวกรีด
ลงไปไม่ได้ต้องลงไปข้างล่างต้องลงยิงมัน
อ้าว
เปิด generator ข้างล่างเธอถ้าเข้าไปยิงไอ้เหี้ยตัวกีดิเดี๋ยวเขาจะไปเปิดให้ เครื่องทำไฟ สับคันโยก ให้เรามาโยกกัน
โอ๊ย
โอ้ยเขาถนัดยิงซอมบี้เป็นตัวตัวไป เยอะเกินเยอะเกิน งั้นเขาก็ไปเปิดสวิตช์ก่อนแล้วกันอุ้ยเหี้ยเต็มเลยในนี้
โอ้
เขากำลังจะฆ่าตัวกรีดเขาฆ่าตัวกรีดแล้ว
ตัวเกียงตัวแท้งอะ
ฉันโดนโอ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์มึงอีกแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งมาทุกงานเลย
<chuckles>
เอ้ายิงไม่เสร็จดิ ใส่แว่นออฟตันด้วยเป็นไงกูอย่างเท่ แว่นออฟตัสทรงเลยศูนย์ศูนย์เจ็ดเฮ้ย ชื่ออะไรนะ The Black Tech เนี่ย
กระโดดไปไม่ได้นี่หว่า
ไม่มีของไม่มีไม่มีอะไรเลย
โอ้ โชกุน อ๋อที่เราใช้ก็โชกุนนี่
ลองสับสวิตช์
สับจนงงอะว่าอันไหนต่ออันไหน ถ้าไม่มี quest นำทางก็คือ
โอ้ยจุกหลบมันก็มีเอ๋อเป็นธรรมดา ผี
เธอข้างบนมีถังระเบิด ถอยมา นั่นน่ะถังแดง
เข้าไปข้างใน Flamethrower
เอา เอาอืม <chuckles>
ยิงให้ดูเฉยๆว่ามันมันมันเป็นปืนไฟนะ
จ้า เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปตั้งอันนั้นก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งไปกดสวิตช์
พ่อหนุ่ม ไปตั้งไปตั้งเดี๋ยวเพิ่งไปกดอะไร พ่อหนุ่มถังแก๊ส เฮ้ยเราไม่เคยเล่นนะฮะเราเราพูดเหมือนเคยเล่นได้ไง
<chuckles>
ตอนนี้มี minigun
ใครจะรู้ว่าเราตายมาก่อนเหรอ
เอ้าก็เราบอกเขาก็ต้องรู้ดิ
อันนั้นน่ะอันนั้นที่ตั้งระเบิดนะคะ
เขาไปตั้งก่อนเอาไปตั้งก่อน
เธอเอาไปตั้งดิ
ผีมันชอบมาข้างหน้าเยอะๆไว้เธอเธอต้องไปตั้งไว้ข้างหน้าไอ้อ้วนเนี่ยมึงวิ่งไวๆดิ หืมผีมาจากข้างบนเบล ผีก็หัวเพื่อนมันก็บอกเหมือนกันนะ
<chuckles> พี่ก็
โอเคเธอมาเก็บกระสุนตรงกลางแล้วก็ เอาเลือดไปด้วย กูเป็นเฮียอะไรนะนึกคำพูดยาวชิบหาย ทำไมอยู่ผีมา
จะมาตามอีเวนต์หรือเปล่า
เบอร์ ตรงนี้ยังขึ้นไม่ได้แม่งต้องรอมันบอกถึงจะขึ้นได้อีก <laughs> นึกว่าจะเกรียน
เดี๋ยวเติมเลือดให้เพื่อนด้วย
เฮ้ยกูไม่เคยเล่นนะสัตว์แค่มามั่วๆเฉยกูเลยรู้
<chuckles> มั่วเธอนั่นแหละ มั่ว
<laughs> มั่วทาง คนเลยเธอเราพร้อมกันแล้ว
ได้ยัง เดี๋ยวแป๊บนึง เอากดไว้แล้วเหรอ
เอากระสุนไปแล้วเหรอ นี่ไงมีเส้นที่กันเนี่ย
อืม
เขาไปตั้งไว้ตรงนี้มันมองเห็นข้างบนก่อน
ตรงนี้ก็ได้มันขึ้นมาบันไดกับตรงเนี้ยไม่ใช่เหรอ เขาจะตั้งปืนใหญ่เนี่ยปืนอันเนี้ยเธอโคตรดี
ตรงกลางเนี่ยเหรอ
ไม่หมายถึงปืนที่เขาถือ
นี่ไงมันมาข้างๆกันเต็ม ไปหมดโอ้โหจะดูข้างบนดิ
เดี๋ยวเขารอดักตรงนี้ดีกว่า
เฮีย เหมือนมดที่บ้านกูเลย ยิงยิงให้ทันดิแม่งปืนกลยิงไม่ทันเธอปืนกลแม่งโง่ ยิงดักยิงดักใจมันขึ้นมา อุ้ยของเธอเต็มเลย เนี่ยเวลามดมันตอมขนมเรามันจะลงประมาณนี้ อย่ามาตอมขนมกู ไอ้พวกแมลงร้าย
อันนี้อะไรวะ
เธอมีระเบิดป่ะเธอปาระเบิดลงไปดิ
ไม่เขาไม่ได้ใช้สายนั้นแล้ว สายนี้ไม่ได้ถือเธอมันดูอันนี้มันคืออะไรอันนี้มันมีครั้งสุดท้ายแล้วนะ
อ๋อโล่ไงโล่
อ๋อวิ่งชาร์จเหรอ
ใช่วิ่งชนศัตรูวิ่งชนผี
แต่ใช้หมดแล้วเธอ
เอ้า
ได้มีชิลได้สองอันมา
เฮ้ยตานี้เราทำได้ดีกว่าเดิมตานี้เหี้ยอะไรกูไม่เคยเล่นไอ้สัตว์ ครั้งนี้กูเรา
เราต้องลองเปลี่ยนสายไปเรื่อยๆอะ
<laughs>
เราถึงจะรู้ว่าแบบว่าเขาควรทำอะไร
เขายังไม่ได้เปลี่ยนสายเลย
เพื่อนอาจจะเล่นสายฮิลก็ได้นะไม่งั้นมันจะมี smoke ทุกครั้งที่เราโดนผีกัดเพื่อนจะปาอี
เขาไม่เล่น
smoke ฟ้าตลอดเลย
เขาไม่ได้เล่นสายอะไรอ่ะ ไอ้บัก
เธอเล่น
บักห่ำนี่ทำอะไรได้ก็ไม่รู้
เธอพกระเบิดใช่ปะล่ะเธอเล่นเป็นเหมือนเขาตอนแรกไงเป็นเป็น gunslinger
อ๋อแต่สายเธอไม่มีระเบิดแล้วเหรอ
ใช่ใช่สายเขาจะเป็นเป็นโล่ Vanguard แล้วก็ถือ shotgun
เขาก็เป็นสายพ่นไฟไง เรียกเขาว่าไฟไฟ
เพื่อนเล่นสายอะไรวะเป็นไฟฟ้าอะ
Shot Stalker ชูชู
ชูชู
เรายังบ้าจี้เหมือนกันด้วยนะ เธอเหมือนตรงนี้จะเปิดได้เธอมีนี่ปะ
มีไหน
เนี่ย ข้างบน รถไฟมาแล้วปุ๊บปุ๊บ อ้าวเลือดมึงไม่เต็มมึงก็ไปหาเลือดเองดิที่นี่มีมีอยู่บ้านหรือเปล่า
ถ้าอยู่ใกล้มันจะโดนระเบิดไหมวะ
ไปขึ้นมาข้างบนนี้เธอมันบอกให้ขึ้นข้างบน
โอ้เธอเราน่าจะเก็บอะไรอันนี้
เธอได้อะไรอ่ะ
เสา defense อ่ะอีปืนกล <chuckles>
นี
อีปืนกลอ่ะ
่ กังฟูแพนด้าไอ้สัส
โอ้ เอา <chuckles> กำลังจะเปลี่ยนเลยตะกี้
เข้าก็ได้แต่เขาเอาทิ้งให้ไหม
โอ้ยไม่ไม่ไม่เธอ chainsaw เธอมี chainsaw
ไม่เอาอ่ะเขาว่า flamethrower ดีกว่า
ไม่เป็นไร เป็นตาแรกที่ทำได้ดีนะ
สารแรกอะไรไม่เคยเล่นอ๋อเออ
โลกอะไรล่ะ
<laughs> เธอนี่อยู่ๆเขาก็วิ่งไปเจอของ มีลูกโม่
คือเป็นคนอะไรโลกโลกทำไม
ลูกโม่ก็ได้ลูกโม่ดี ไม่ก็เราไม่เคยเล่นไงเธอเรียกเออแบบว่า
เออใช่เขาก็บอกว่าเป็นตาแรกที่ทำได้ดีไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนด้วย
เออ ใช่เราไม่เคยเล่นก่อน
เฮ้ยไม่มีหนูตรงนี้เนาะ
มันจะมีได้ยังไง
That's a hard to shoot
ล่ะมันไม่เคยจะมีอยู่แล้วเธอ หนูนี่ไงอยู่วันนี้
ไอ้มันบอกว่าแรดน่าจะ
เธอหนูอยู่กับเขา
ยากที่จะยิงแต่ต้องใช้
อ้าว
melee หรือเปล่าเธอลองใช้ขวานนั่นนั้น
ไอ้สัตว์หนูมันดูดเขาเธอ หนูแย่เขาแล้วซอมบี้ก็ตีกูขณะที่มีหนูอยู่หนูอย่าทำหนูอย่าทำหนูหนูโดนหนูโดนแดกอังฟูมันได้เหี้ยเออคือโปรไอ้สัตว์ฟันเลย นักรบมังกรกระทืบหนู นี่ไงหนูเหี้ย
เอ้าไปทางไหนไปอ๋อเขากดเลยไหม
Okay, got this.
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ
เอาขึ้นไม่ได้เหรอขึ้นได้กดดิ
ขึ้นได้เมื่อกี้ยืนซดมาม่าอยู่ไง
Fans are clearing the gas.
อย่ามึงซวย
<chuckles> ว่าจะอืด
มันมีด่านเยอะเหมือนเกมอื่นๆปะวะนี่เราเพิ่งมา
อือฮึ
episode สองเองนะลำบากขนาด
มันผีเยอะอะเกมเนี่ย
มาอีกแล้วอ่ะเนี่ย
World War Z มันเอามาจากหนังใช่ไหมเอ้าเธอ
ร้องลงมาอ่ะ ไม่ใช่แค่ตั้งชื่อคล้ายกันเฉย
เขาเป็นโชกุนเอ้าโอ้มันออกมาจากอันนี้ก็ไม่บอกอือฮึ
มันจะหู้ไปแล้วอ่ะ
There's more where that came from.
เผามันเฮ้ยเพื่อนแม่งใช้สายฟ้า
มี ammo ตรงนี้นะ
เธอ Charger มาหมดแล้วอยากได้กระสุนนะ
ไปกดสวิตช์นี่นี่เดี๋ยวตรงนี้ตรงสวิตช์
ก่อนแรกเราต้องไปกดสวิตช์ก่อน
เธอตรง ใช่ตรงสวิตช์ฝั่งนี้มีกระสุน
ช่วยกูก่อนเอ้ยซอมบี้เยอะมากเธอ
Goddamn fan won't work without a key.
อืม
We got no choice. Start checking workers for the key.
ไม่เลยต่อไปนู่น
ให้เราไปตามหาคีย์การ์ด
อีกแล้วเหรอ
Touch the Zeke. Do the sons of bitches even breathe?
เฮ้ยเธอเธอโอ้โหยิงทันโอ้โหมาแอบนะแอบนะเราอะแอบ
เกี่ยงอะไปทางนู้นเถอะตรงนี้มันไม่มี
อีตัว อันนั้นอีตัวผีตอมกระโดดไงมันชักกระโดดไง
เราต้องมาหาเสิร์ชจากพวกนี้
No key.
หายากจังเลยทำไมไม่มีในศพพวกนี้ล่ะ
ไม่เอาศพที่สามอยู่ดี
Do not make a noise.
ไม่มีเราต้องไปหาเพิ่ม
เธอหาศพที่สองดิเขามันจะเอาได้เหรอ
เออ
เอา
Fans are clearing the gas. We can drop down a level.
โอ้โห
เราต้องไปหาจากศพข้างล่างแล้วก็ขึ้นมากด ผมกันหลังด้วย
โอ้เธอมีข้างหลังมันชาร์จมาละ
เดี๋ยวพี่อ้วนรุยเอง ไก่เฮียนะมันให้มากดปุ่มตรงนี้ก่อนสัตว์จะไม่ต้องลงมา
โอ้ยมันชาร์จชาร์จโอ้โหโดนอีนี่พุ่งใส่ตลอดเวย
Missing another goddamn key.
อ๋ออ๋อ
I saw corpses one level down, but there's still gas.
อืม โอเคโอเคโอเคกำลังลงไป
เอ้าอะไรมันยังไม่ตาย โอ้โห เธอไปไหนอะ
หาคีย์การ์ดตอนเนี้ยเราไม่รู้ว่าคีย์การ์ดอยู่ตรงไหนเราไม่ทราบได้
ก็ข้างล่างไง
อุ้ยมันซอมบี้มันไม่โดนไม่นี่หรอ ซอมบี้ไม่โดนพิษกูจะตายแล้ว
เธอออกมาก่อนขึ้นมาก่อน
ขึ้นไม่ได้เธอ
เขาลงโอ้เขาหากว่าจะหาทางลงได้
อ่าค่ะ
I can't get up.
เธออยู่ข้างล่างเหรอ
ใช่เขาอยู่ตรงกระไดพอดีอ่ะ
เอาเพื่อนไปชุบแล้วนี่นะ
จริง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  เขาได้การ์ดมาแล้วเขาต้องขึ้นไปเสียบ
เอาแล้วเขาลงมาทำไมเนี่ย
ลงมาชุบเขาไงแต่เขาฟื้นขึ้นมาแล้วจากความตาย เฮ้ย
Stevie, we cleared the bottom. Tell me there's no more gas.
โอเค
Waiting isn't going to help.
อุ้ยเฮียตัวกระโดดอีกแล้ว
Over here!
เอากูตาย
Get over here!
เธอสู้
อ้าวติดรั้วโอ้ยว่าแต่อุตส่าห์จะพุ่ง
ๆโหเพื่อนมันมาชุบกูอย่างนี้เลย
เป็นไง
เฮ้ยเจ๋ง
นั่นควรจะเป็นเธอเล่นสายนี้ <chuckles>
<laughs>
เพราะเขา อันนั้นไม่โดนไง
ไม่เป็นไรเราต้องพยายามอุ้ยผิดเต็มเลยข้างหลังเธอระวัง
อ๋อ
โอ้โห
มาอีกแล้วชาร์จมาละ
ปืนเขายิงแรงอยู่มันจะตายแล้ว มันตายแล้ว ขอขอเพิ่มเลือดก่อนนะนึง เฮ้ยกูเพิ่มให้ตัวเองดิกูจะตายห่าก่อนมึงอีกไว
<chuckles> เขามีเธอเอามา
ไม่เอาเธอเก็บไว้ใช้เลย
I'm good. Who wants to die again?
โอ้ยเขามี Barrett ว่ะ ตรงนี้เธอต้องเก็บกระสุนอะไรมาเยอะๆนะเนี่ย คาดว่าน่าจะมีผี
โอ้ย shotgun มันได้แค่นี้
อุ้ยอูซี่เธอเอ้ยเธอคิด
วิ่งเลยเธอ
คิดซูเปอร์วี
เธอวิ่งเลย
รัน วิ่งไปไหนอ่ะ บอกว่าวิ่งเลยแต่ตัวเองวิ่งเก็บของ
เอ้า
ซอมบี้หล่นมาตรงเขาเต็มเลยเธอ เธอขึ้นมาแล้ว
เอา โอ้ยโอ้ยมัน มัน body block อ่ะฮะฮะ
เขานี่อยู่อืม
เธอเขาเข้ามาในนี้แล้ว
คุมหลังให้เธออยู่
อ้า อ๋อ
เธอก็ยิงก่อนดิเดี๋ยวค่อยไปเปิดก็ได้ เปิดเลย ตอนนี้แหละ
โอ้
กูขอชุบเพื่อนบ้างดิเฮียกูให้มากูไม่เคยชุบเพื่อนเลย
เปิดอะไรเธอต้องเข้ามาไม่ใช่ให้เปิด
เอาให้ทำอะไรอ่ะ
เธอต้องเข้ามามันเป็นจุด checkpoint เธอต้องเข้ามาในนี้
นี่มันให้กดตรงนี้
อ๋อเธอก็เธอไม่เข้ามามันกดไม่ได้ตอนแรกอะ
เปิดประตูปึ๊บ เขาออกไปแล้ว
เพื่อนประตูทับหัวนะเพื่อน เอา <chuckles>
ข้างหลังเปิด ก็ ก็ไหวอยู่อ่ะ ก็ยังดีอ่ะ
ยังไม่ออกจากไอโรงงานวกวนนี่อีกเหรอ
พ่อเฮียอะไรก็ไม่รู้แม่งใหญ่ชิบหาย
<chuckles>
เอาระเบิดมา พยายามวิ่งหาของเก็บตามทางไปด้วยแล้วเนี่ยไม่งั้น บางทีกระทรวงกระสุนหรือปืนอาจจะเจอที่มันดีกว่านี้ได้
เธอเลือกสายแล้วพอมันพอ
เราอาจจะพลาด
level up ใช่ไหมมันเอาไปอัพอัพเหมือนอันนั้นได้อะ อัพ skill ได้อะของแต่ละสาย
เพื่อเฮียอะไรอ่ะ เพื่อเฮียอะไรเนี่ยตอนแรกเราอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมเธอแต่เนี่ยมึงจะกระโดดลงมาปุ๊บเราก็วิ่ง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 มาปีนตรงนี้
<chuckles>
มึงไม่ทำไง เฮ้ยเธอเคยเห็นเบ้านั้นอ่ะมันคือรถไฟที่เอาไว้ขุดเจาะอุโมงค์ใต้ดินนั่นอ่ะ มันจะขนาดพอๆกับขบวนรถไฟพอดีเลย
อ้าวเหรอ ผู้ชายชอบรู้อะไรอย่างนี้เนาะ
<laughs> เธอไม่รู้เหรอ
เธอเธอกลับคุ้มกันให้หน่อยเออ
เขายิงถังไฟเธอ อ้าวมันไม่มีอะไรอ่ะมันนึกว่าจะอุ้ย เธอบูลโดเซอร์อยู่ข้างหลัง เพื่อนมึงอย่าไปยืนใกล้บูลโดเซอร์ดิสัส
อ๋อ อ่ะ โอ้โฮ
หืม
<chuckles> เธอนักฆ่าเพื่อนเหรอหรืออะไรเมื่อกี้เธอโยนระเบิดมาเหรอ
อะไร <laughs> ไม่ใช่เขาเลยเธอมาพูด
ดับไปสองเลยเมื่อกี้ <chuckles>
ไม่ไม่ใช่มันไม่ได้ทำอะไรเลย เขาวิ่งหนีไปตั้งไกลแล้ว
อ้าวเหรอ
พูดว่าเขาฆ่าเพื่อน
แล้วเพื่อนมันไปทำอะไรวะเมื่อกี้
เขาอีนี่ บางทีซอมบี้ที่มันนอนนอนอยู่มันก็เกิดขึ้นมาได้เอ้ยมันก็ฟื้นขึ้นมาได้นะนะ
มันแค่นอนมันนอนหลอกเฉย
มันก็อาจจะง่วง
ๆอืม
ก็อารมณ์เหมือน homeless ไงไม่มีที่อยู่ที่พัก
ป้อมปืนไว้ตรงไหนอีกนะ
ตัวพักใจ
ฝั่งนู้นแล้วกัน
เข้าไว้ข้างหน้าหน้า
Found a breaching charge.
เฮ้ยเขาได้อันนี้มาว่ะ ระเบิดห้อง
แล้วถือเขาถือป้อมปืนมาจากฝั่งนู้น <chuckles> อันที่บอกว่าแบบไปเอาไประเบิดตู้ทีหลังไง
เธอมาหาเขาแล้วเขาระเบิดห้องนี้อยู่
เขาก็อยู่ข้างเธอนี่ไง
ต้องอยู่ไกลปะมันจะโดนระเบิดโดนเราปะ
อืม
ไม่โดน ข้างในมีอะไร เซนที่อีกแล้ว
เอาไว้ไหน
นี่ไงมีบาซูก้าว่ะ
เอาไว้นี่เปล่า
ไว้ไหนอะไว้ข้างหน้าดิไว้ข้างหน้าหน้า
ไว้ตรงกลางเปล่า
เออไว้ตรงกลางอ่ะ
เผื่อมันมันต้องปีนรถไฟแหละดูทรงแล้ว
ใช่ใช่ เราก็อยู่บริเวณนี้ไปก่อน
ใช่ๆ
เขาจำได้ว่าข้างบนมันมีอะไรไม่ใช่เหรอมันหายไปไหนวะ
<giggles>
นี่ไงเจอแล้ว
เออ
ตั้งไว้ข้างบนอันหนึ่ง
ฝั่งนี้กำลังอ่อนนะเนี่ย
เนี่ยมันมีให้เราตั้งป้อมปืนเยอะอะไรขนาดเนี้ยเขาว่ามันต้องมีผีมาเยอะแน่ๆเลยเว้ย นี่ไงยังไม่ทันทำอะไรก็มาแล้วนะ
เพราะว่าผีมันก็มาเยอะอยู่แล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วบอกนะ
ยังอ่ะเองไม่มีไม่มีใครพร้อมหรอก สถานการณ์แบบนี้ กูต้องใช้บาเลตให้คุ้ม กับที่พ่อให้มาเฮ้ย กดแล้วเหรอกดเลยไหนๆมันก็ไหนๆละ
ยังไม่โกดเพิ่ง
เอา
เพิ่งกดตอนเธอบอกนะ
เราไม่กดละสู
เขาก็บอกว่าพร้อมแล้วบอกนะ
กดเลยกดเลย เฮียเมื่อพ่อแม่ไม่ยอมให้ให้ลูกเล่นเกมพ่อยังทำแบบนี้พัง
เขาบอกว่าให้ protect รถไฟ โอ้โฮ รถไฟต้อง protect เรามากกว่าหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ โอ้โห
เธอดูสภาพมันดิ
มึงแม่งนี่คือช่วงเช้าของสิบโมงเช้าของคนที่กำลังจะมา
อ๋อนั่นไงเธอนี่ไม่ให้มันเข้าไปข้างในไม่ให้มันเข้าไปข้างในนั่นน่ะประตู
ขึ้นหัวลำโพง
แล้วมันก็ไม่บอกภารกิจก่อนนะเราจะได้ตั้งป้อมปืนถูก
มันคืออะไรอ่ะ
นั่นน่ะไม่ให้มันเข้าประตูเธอเห็นเปล่า
อ๋อ ก็ไม่ยาก
ฝั่งอื่นมีประตูไหมอ้า อื้อฮือ
นี่ไง <laughs> ลูกซอง ไอ้นาง มันมากันเยอะว่ามันไปไหนแล้ว เฮ้ยเฮียกูจับได้ด้วย แล้วกูจะยิงยังไงล่ะผีมันไม่ได้มาทางนี้โอ้โห โห sniper เขายังดีเลย
อ๋อเข้า protect รถไฟ เฮ้ protect รถไฟฝั่งนี้ได้แล้ว คือซอมบี้มันจะมาอะไรขนาดนั้นนะ
ไหนไม่เห็นมึงมึง ไหนกัน อยากได้แบบเป็นกลุ่มๆอ่ะ
อะไร เฮ้ย
เออบีไฮบีไฮบีไฮแมว นี่คืออะไร ถุงระเบิดระเบิดเลย
โอ้โหเธอดูข้างบนเดี๋ยวเขาไปเติมกระสุนก่อน
ขอยิงสักที ไอ้ที่ลูกซองสไน
เฮ้ยเธอเธอมี Charger มาโอ้โหหลบ
เขาช่วยเธอแล้ว
ตอนแรกว่าจะชาร์จคืนเลยจะได้โชว์
วิเบล เต็มเลย
ๆก็ถึงบอกไง
ยิงจากหน้าต่างก็ได้นะเนี่ย
โอ้ยฝั่งนู้นน่ะ
มันมาประตูฝั่งเนี้ยแล้วทำไมมันถึงมาประตูฝั่งนี้วะ
ไม่รู้มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยแหละ
มีอะไรโดนใจให้มันมาโอ้ยหลังกูเต็มเลย ป้อมปืนยิงหน่อยไอ้เหี้ย กูจ้างให้มึงมายืนยิงมึงไม่ใช่มึงมาแอคแล้วเหรอ ใครวะ
อะไร
<laughs> นึกว่าทำเป็นผีขอโทษทีครับ เขาไปเก็บบาซูก้าโอ้โหเธอ แม่งมาอย่างเงี้ยเลย
เธอ
เธอฉันจะอยู่ของเขาอ่าเขาก็ว่าอะไรเมื่อกี้ เออ
โอ้ยตัวนั้นกรีด ตายแล้ว
แต่การมันดีอย่างมันแหกปากน่ารำคาญ
แต่ช้าเกินไป โอ๊ยเดี๋ยวนี้อืมใครพันระเบิดให้มึงกูถามจริงเหอะ
พ่อแม่มันสอน
คุ้มกันหน่อยขอฮิวแป๊บนึง
อืม ตอนนี้เราต้องคุมกันหน้าต่างประตูเธอ เฮ้ยหน้าต่างรถไฟหน้าต่างประตูเหี้ยพูดกับกูเลย
Save the driver save แล้วใช่ปะ
อ่าฮะ ปลอดภัยแล้วไงซอมบี้ตายห่าหมดแล้ว เขาทำได้ป่ะ
เป็นครั้งแรกที่ดี อันนี้ครั้งแรกจริงไงครั้งแรกจริงๆเลย
Hallelujah! Oh, the day of miracles has come! Well, thanks for the assistance, my darlings. I'll see you later. You can't leave us here! Son of a bitch!
ซอนมาเบสเฮียแม่งพากูไปด้วยแล้ว
<chuckles>
Honestly, you Yanks have no sense of humour. Now hurry up and get on a bloody train.
มันจะไม่ยากอะไรวะมึงก็แค่กระโดดลงไปเกาะบนหลังคารถไฟก็ได้
เย้นี่คือผ่านด่านที่หนึ่งครับผมหรือเปล่า
ผ่านแล้วเหรอ รู้สึกเหมือนเล่นมานานหลายชั่วโมง
เดี๋ยวเขาไปเอาโค้กก่อน
เธอก็กินไม่พักเลย
Slayer เอ้ย Slasher เขาฆ่าไปแค่หนึ่งตัวเองพวกเธอไปฆ่ากันที่ไหนอ่ะ
Slasher คือใคร
รู้เห็นทุกคนฆ่าเยอะมากๆ
ไหนเขาฆ่าอะไรกู
Server list damage โอ้โหเขาได้รับ damage เยอะสุดเลยเนี่ย <chuckles>
อ๋อ Slasher มีทูได้ไงฮิวปิงเฮด
เธอลองเปลี่ยนเป็น Vanguard ปะ
ยังจะเล่นอีกเหรอ
ไม่งั้นไปเกมไหนอ่ะ
หนีไม่เกมเหมือนแล้ว
หืม
อ่าแล้วเราก็ต้องฝากจบวิดีโอไว้เพียงเพียงเท่านี้ลาไปไปก่อนบ๊ายบายจ้าเว้ย
<chuckles>
เราจะหยุดวิดีโอไงวะ <laughs> เป็น